ครับ พายุใหญ่มากับตะกี้ FC บ้านเก่งไม่เป็นตาเลย <laughs> บุญรอดวิ่งออกมาดีน้องไม่เป็นอะไรครับผม มาอยู่ซุ้มก่อนเดี๋ยวทำบ้านก่อนเร็ว <laughs> เดี๋ยว เข้าซุ้มก่อนเข้าซุ้มก่อน <laughs> ดีไม่เป็นไร <laughs> บุญรอดสมชื่อ บานลอยไปกับลมนะครับ
อะไรอยู่
โอ้ยดูครับ
ไอ้โลโลก็กระเด็นออกมาเต็มหมด
แรงไม่แรงกับ FC
ขวดน้ำปงน้ำปลาเห็นไหม มาเบิ่งเดียวมันเบิ่งเอาได้อยู่ใส่น่ะ
โอ้ มันแรงมากๆเลยครับ FC
ขวดอันนี้ก็ล้นกองเต็มน้ำ เปิดผลงาน เพื่อนบอกบุญหลอดเอาขึ้นแล้ว บุญหลอดแลนออกว่า
ดูครับ FC
เพื่อนปิดรายงาน
เรียกบอกแต่เอาบุญรอดไปเงียบแล้วจิ
โอ้สา ว่าบุญหลอดก็แลนมามันหันไปแล้วบุญหลอดหายก่อน
โอ้โห
อุ้ยมันใหญ่แห้งแต่มันหมุนลงไปลงมาหมุนไปหอดถึงมันก็หมุนลงมาอีก
โอ้ ผมอยู่ในบ้านคิดดูมันสั่นสะเทือนผมคว้าลูกเด็กเปิดประตูไม่ได้เพราะมันมือเดียวก็จะไม่ดันลมมันก็อัดก็มา
เดียวกับคุณแจ เพิ่น สัตว์เนี่ย ขอดูดิ ดีนะ
<laughs> ก็เลยยอมช่างไอ้หมู ลอยติดซุ้มกันไปสองคนนี่แหละออกไม่ได้ <laughs> มันเป็นลมพวกกุดนะครับทางอีสานก็หวานแต่แรงมาครับผมรู้ครับ ดีดีบายว่าเปื่อนดีดี <laughs> โอ้น้องตกใจเหรอ น้องบายว่าเปื่อนนะน้องไม่เป็นไร นะ น้องไม่เป็นไรนะ โอ้ขับมาแบบอย่างแรงเลยครับมุ่นแบบมันมาตรงที่บ้านเราพอดีครับผมที่บ้าน มุ่นแบบหลงเนี่ยเปิดประตูซุ้มไม่ได้ครับคิดดู กว่ามู่ติดนะครับ มือหนึ่งกว่ามู่อุ้มครับอีกมือจะดันเปิดประตูมันเปิดไม่ได้ครับลมแรงเกินดันเข้ามา แต่ดีมันไม่นานนะครับ มันตุ่มเดียวมาแบบตุ่มเดียวแล้วก็หายไปเลยครับ <laughs> ส่งคนมู่ได้ติดได้ลอยติดซุ้มมันครับ ประตูมันหนักมันดันออกมาไม่ได้ครับ มันงงไงมันจะวิ่งไปวิ่งมาฉันก็เลยคว้ามันไง ความที่ลมมันแรงอ่ะ
เก้าอี้ยุ่งกระเด็นมาพี่ลอยลวงลวง
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
กันนี่มันกระเด็นพุ่นอยู่พุ่น
ดู
เมื่อกี้มันกระเด็นทั่วที่ทั่วแดน
แต่ว่าคนถือเลขใต้ฐานพระหลายนะครับ
481บ่
1848
48190
การเลขใต้ฐานค่ะ
1848เขาตัดสื่อกันก็ถือสามโตกัน
ก็เห็นเขาโทรมาถามเห็นหน่อยๆบอกอยู่ สำหรับคลิปนี้เอาสมิธก็เนาะค่ะพี่น้องพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยครับ
คนก็ซื้อถึง
อันนี้ก็ไม่รู้เรื่องเลยปรำแต่กับกบอยู่อย่างเดียว
แล้วก็ไปซื้อพ่อสอเกิดยายแท่ง486มันออก481ก็เลยบ่ถือ
ดูกับ FC นี่ให้ดูร่องรอยความเสียหายนะครับหลังจากที่พายุไปแล้วครับ
ไป
คนถือหลาย
หมดทุกสภาพ
คุณพ่อแปดว่า FC เขามาโพสในกลุ่มบ้านฮักเนี่ยตอนเลขออกชั่วโมงหนึ่ง อย่าลืมนะ1881น้องพูดอยู่ข้างหลัง จับแม่นกันสิจับแม่นโอ้คนจับเลขก็ดีหมานคัก คนหมานนี่จับจังไดก็ถือเด้
เละครับเละ หลังจากพายุสงบนะครับก็เหลือแต่ความเสียหายแล้วทีนี้ เกือบลอยติดซุ่มไปกับหมู่ครับออกไม่ได้กับประตู โอ้โหสองคนหมู่ก็วิ่งตกใจครับ โอ้ไม่เป็นได้แล้วไม่เป็นได้แล้ว <laughs> ตกใจไหมน้องตกใจไหมตะกี้หมู่ตกใจวิ่งไปวิ่งมาครับ เรียกว่ามู่ติดนะครับช่วยมู่ มือหนึ่งอุ้มมู่นะครับมือดันประตูมันออกไม่ได้ครับผมลมมันดันเข้ามา เรียบร้อยทีนี้ก็เลือกเก็บกวาดครับ กำลังลุ้นวัวอยู่พอดีครับ FC นี่ลุงเดียฉีดน้ำเลยนะครับขี้ฝุ่นทั้งนั้นเลยครับผม ฝุ่น เต็มเลยครับเป็นลมวัวมุนนะครับลมวัวกุดนะครับ แต่มันแรงครับ เป็นลูกใหญ่ครับนี่ตัวรับลุงเดียอีกเครื่องนึงยังเป็นไหมครับฝุ่นยังเต็มเลยครับ FC สองคนมู่ที่จริงได้ลอยไปกับซุ้ม <laughs> มันออกไม่ได้ครับ ตกใจไหมน้องตกใจไหม ฮะ ตกใจไหม ฮะ ตกใจหมดเลยเมื่อวาน ดีดีบายว่าเพื่อนกับผมดีดีเขาอยู่ที่โหลงนะครับข้างหน้า ห้องครัวนะครับ <laughs> วิ่งรอบซุ่มเลยครับ ให้ดู ความที่ลมมันแรงนะครับตกใจมู่ เหี่ยมู่ตกใจหมดเลยใช่ไหม <laughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเก็บกวาดความเสียหายก่อนครับ หลังจากพายุสงบห้วยก็ไม่ถูก นี่มันกับแหวนฝุ่นทั้งนั้นเลยครับ FC ดูครับ ก็เดี๋ยวลุงเดียฉีดน้ำล้างได้เลยเนาะ นี่ฝุ่นกอครับ ถูกทำความสะอาดไม่หมดเลยครับ เสื้อผ้าไม่ต้องห่วงกับเสื้อผ้าติดสักแควนหน่อยตีราวเรียบร้อยหมดครับ สักไม่รอบซ่อง สภาพบาน ลังเหล็กเก่าเอ็นอยู่นะครับ เละ เละบอกได้คำเดียวว่าเละ เอาครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม